สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิงเกษตรมือใหม่กับไร่ชูมี พาเบิงฟาร์มงัวบ้านๆ ฟาร์มงัวบ้านๆ เอาไม้เฮ็ดตามประสา งัวจิปอน้อยเด้ งัวจิปอน้อย ออกลูกให้ซุปีงัวตัวนี้ อันนี้ก็ลูกเขา เก็บสะสมพี่น้อง สะสมให้มันออกลูกออกเต้ามาเรื่อยๆ เกษตรบ้าน เกษตรมือใหม่เนี่ย เฮาบ่มีทุน เฮาก็ใช้ไม้เฮ็ดฮาง ความขาดแคลนไม่เป็นปัญหา ถ้ามีปัญญาและความอดทน เพิ่นว่า เฮาก็เฮ็ดไป พอให้มันได้อีกจักระยะหนึ่งก่อน เฮาก็ค่อยขยับขยายก็ได้ดอกเรื่องของคอก แต่ว่าข่อย เป้าหมายหลักข่อยคือขยายงัวให้มันได้หลายๆ ได้หลายจนกว่าที่เจ้าของสิเลี้ยงบ่ไหวพุ้นล่ะ ถ้าผู้เพิ่นนั่น เพิ่นเป็นจั่งผู้ซื้อมาขายไปจั่งซี้ก็ได้คือกันพี่น้อง ผู้ใดที่มีเวลาไปหาเลาะหาซื้องัวซื้อควายคือนายฮ้อยนี่ มันเลาะแล้วซื้อมาก็ขายไปก็ได้กำไรก็พอเอาก็เอา แต่ส่วนมากของไร่ชูมีนี่สิเป็นเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์ไว้ต่อไปเรื่อยๆ ถ้าผู้ใดมีใจรักในการเลี้ยงงัวนี่ค่อยสิเลี้ยงได้เด้พี่น้อง บ่แม่นว่าคนเฮาสิ้นชะตาวาสนาสิคือกันเบิดเด้ บางคนก็โฉลกบ่ถืกกับการเลี้ยงสัตว์ก็ได้ บางคนก็เฮ็ดอันอื่น โชคในเรื่องของเฮ็ดอันอื่น อย่าไปเปรียบเทียบกันเด้อพี่น้องเด้อ ไร่ชูมี มีเทิงแพะ งัวน้อย แพะ ซุมหนึ่งกินอยู่เทิงรถพุ้น เขากินตารางบ่เป็นเด็กน้อยซุมนั้น เอามาไว้ส่ำรถปิกอัพหนึ่ง ดีแต่ว่าปีนี้วางแผนไว้ ปลูกหญ้าหลาย ปลูกหญ้าทั้งหมด 7 ไร่ บัดอีกส่วนหนึ่งก็ประมาณ 10 ไร่ ปลูกป่าไปนำ ปลูกหญ้าไปนำ อันนี้คือการวางแผน เพราะว่าปีที่แล้วเจอปัญหาแล้ว ไปตัดหญ้าทั่วทีป คือหมายถึงว่าเฮาก็บ่มั่นใจว่าหญ้ามันสิปลอดภัยในสารเคมีบ่ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เกษตรมือใหม่ ถ้าสิเริ่มต้นในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เรื่องของปศุสัตว์ ไร่ชูมีมีหลายอย่างที่ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เรื่องของปศุสัตว์ มีงัว มีแพะ มีควาย มีไก่ ค่ะ แค่นี้นะคะ